เปิดตำนานสัตว์เทพมงคล สัญลักษณ์แห่งจักรพรรดิความยิ่งใหญ่ณประเทศจีน Quality Express Talk ขอพาทุกท่านไปเปิดเรื่องราวมังกร สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่คนนับถือมากที่สุดในจีน พร้อมชี้จุดเส้นทางตามรอยมังกรถ้ำหลงเหมิน หากจะพูดถึงสัตว์ในตำนานจีน หลายคนคงนึกถึงซีรีส์จีนกำลังภายใน หรือซีรีส์เทพเซียน ที่เรามักจะเห็นเหล่าบรรดาสัตว์เทวะทั้ง 4 กิเลน หงส์ เต่า และมังกร ปรากฏตัวอยู่เสมอ ชาวจีนเชื่อว่ามังกรหรือหลงในภาษาจีน เป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ มีผู้คนให้ความเคารพนับถือมากที่สุด มังกรถูกใช้ให้เป็นตัวแทนของประเทศจีนที่เรียกว่าแดนมังกร สัญลักษณ์ของจักรราศีปีนักษัตริย์ และสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งจักรพรรดิพลังอำนาจ ความยิ่งใหญ่ ตัวแทนแห่งเพศชายหรือพลังหยาง ตั้งแต่อดีตชาวจีนมีการบูชาเทพมังกร เพราะถือว่าเป็นเทพแห่งโชคและความมั่งคั่ง โดยเฉพาะเชื่อว่ามังกรมีพลังในการนำฝนมาให้ทำให้มีประเพณีการเชิดมังกร ที่ชาวบ้านจะนำมังกรที่ทำจากกระดาษ หรือผ้าขนาดใหญ่ไปเรียกฝน มังกรจึงถือเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณีของชาวจีน ตั้งแต่เทศกาลเล็กๆของชาวบ้าน ไปจนถึงการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ตรุษจีนที่เราพบเห็นกันนั่นเองค่ะ ตามตำราจีนโบราณนั้นมังกรแบ่งออกเป็น 3 ชนิด คือ มังกรแท้ชิวเล้ง อาศัยอยู่บนฟ้าหรือสวรรค์ เป็นมังกรขนาดใหญ่มีเขาและปีก มีอำนาจมากที่สุด เป็นใหญ่เหนือมังกรทั้งปวง มังกรหลี่หรือลี่ เป็นมังกรไม่มีเขาอาศัยอยู่ในมหาสมุทร มังกรเจียวหรือเฉียว จำพวกมังกรมีเกล็ด อาศัยตามลุ่มหนองหรือถ้ำตามภูเขา มีขนาดเล็ก มีหัวและลำคอเล็ก ไม่มีเขา หน้าอกเป็นสีเลือดหมูหรือสีน้ำตาลเข้ม ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมมังกรถึงมีความโดดเด่นและเกี่ยวพันกับความเป็นจีนมากขนาดนี้ แต่ถ้าใครฟังแล้วอินค่ะ บิวขอแนะนำสถานที่ตามรอยมังกร ถ้ำหลงเหมินหรือถ้ำหินประตูมังกร ถ้ำหลงเหมินเป็นหนึ่งใน 3 สุดยอดถ้ำสลักหินที่แสนวิจิตรงดงามของจีนค่ะ โดยตามตำนานจีนเล่าว่าสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ระหว่างหน้าผาสองแห่ง ซึ่งมีรูปร่างคล้ายประตู เชื่อกันว่ามังกรเคยอาศัยอยู่ที่นี่ และคอยเฝ้าประตูหลงเหมินที่แปลว่าประตูมังกร ซึ่งเป็นประตูที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ถ้ำหินหลงเหมินแห่งนี้มีอายุมากกว่า 1,500 ปีเลยทีเดียว เริ่มสร้างในปีพ.ศ. 1014 ในรัชสมัยฮ่องเต้เซี่ยวเหวินตี้แห่งราชวงศ์เว่ย ซึ่งฮ่องเต้คนนี้แหละที่เป็นผู้สร้างวัดเซาหลินที่เรารู้จักกันนั่นเอง บริเวณถ้ำหลงเหมินยังมีโพรงแท่นบูชามากกว่า 2,345 ช่อง มีศิลาจารึกสลักอักษรจีนและบันทึกต่างๆกว่า 3,600 หลัก มีพระพุทธรูปองค์น้อยใหญ่แกะสลักกว่า 100,000 องค์ โอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ และไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนถ้ำหลงเหมินคือพระโพธิสัตว์ไวโรจนะ เป็นพระพุทธรูปสลักหินองค์ใหญ่ที่สุดของถ้ำแห่งนี้ คนจีนเชื่อว่าพระพักตร์ของพระโพธิสัตว์ไวโรจนะองค์นี้คือใบหน้าของพระนางบูเช็คเทียนฮ่องเต้หญิงผู้เลื่องลือหนึ่งเดียวแห่งแดนมังกร เชื่อว่าพระนางเป็นคนสั่งให้ช่างสร้างขึ้นมาด้วยความเชื่อที่ว่าตนเองคือพระศรีอริยเมตไตรกับชาติมาเกิด นอกจากนี้พระพักตร์ที่ดูอวบอิ่มยิ้มมีเสน่ห์เล็กน้อยของพระโพธิสัตว์ไวโรจนะองค์นี้ มีคนเปรียบว่างามเฉกเช่นเดียวกับภาพวาดภาพโมนาลิซานั่นเอง ซึ่งเป็นงานศิลปะที่โด่งดังที่สุดชิ้นหนึ่งของโลกอีกด้วย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของแดนมังกรที่บิวนำมาฝากกัน สนใจสามารถจองทริปเที่ยวกับเรา Quality Express ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ตอนหน้าอยากให้ Quality Express Talk ไปบอกเล่าเรื่องราวที่ไหน คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ